สวัสดีครับ ยืนยันการอัดคลิปวันนี้วันที่ สิบสอง ตุลาคม หกสิบเจ็ด นะครับ ตอนนี้เวลา สามทุ่มแล้วครับ เมื่อตอนช่วงเย็นผมได้แพ็ค Hughes and Kettner เรียบร้อยตรงนั้นแล้วครับ เตรียมพร้อมส่งวันจันทร์นะครับ แล้วก็ไปออกกำลังกายมาทานข้าว แล้วก็ตอนนี้ สามทุ่มกำลังจะแพ็ค ELK ใบนี้ใบใหญ่มากหนักใจนะครับ เหนื่อยหนักครับ มันหนักมาก ผมได้เตรียมลังกว่าจะหาลังมาได้นะครับ ก็ไปหาซื้อลังจากร้าน ร้านที่ผม ฝากเขานะครับ หายากครับ ร้านขายแอร์โดยตรงมันก็ไม่ไม่ขายให้นะครับ ลังพวกนี้จะมีความหนามากนะครับ เนี่ย บิดยังไงยังแทบจะไม่หักเลยครับ ไม่แทบจะไม่งอเลย นะครับ แล้วก็ต้องมาตีเป็นลังแล้วก็เตรียมแปะสติ๊กเกอร์สำหรับที่จะ จัดการแพ็คแอมนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวจะแพ็คกันลองดูครับ ว่าจะทำอะไรกับแอมใบนี้ได้บ้างนะครับแอม Vintage Japan นะครับ มี fuzz reverb เมื่อสักครู่เพิ่งทำรีวิวไปเมื่อตอนบ่ายนี้นะครับ เอาละลุยกันเลยดีกว่าครับ ดูแลด้วยใจครับผม ครับแอมใบนี้ใช้ไฟ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ แต่คุณนัทสามารถเอาปลั๊กนี้เสียบไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ได้เลยนะครับ คุณนัทก็ดูนะครับ ถ้าแอมเสียบไม่ติดก็ให้มาดูว่าเนี่ยครับปลั๊กแอมใหญ่เนี่ยปลั๊กแอมของตัวเครื่องแอมเนี่ยถูกเสียบกับหม้อแปลง หนึ่งร้อยสิบ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ หม้อแปลงถูกยึดติดด้วยน็อตนะครับ กับตัวแอมแล้วครับ fix ติดตั้งเรียบร้อยนะครับในนี้เราจะไม่แปลงในตัวเครื่องนะ เดี๋ยวเสียงมันเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แปลงก็คือปกติก็ใส่หม้อแปลง หนึ่งร้อยสิบ นี่นะครับ แต่ว่า fix ให้มันอยู่ในตัว body ของเครื่องเลยนะครับ แล้วก็เป็นสายไฟออกมาเสียบไฟบ้านได้เลยนะครับ อันนี้เสียบไฟบ้านได้เลยนะ ทุกอย่างยอดเยี่ยมนะครับ สภาพยอดเยี่ยมเหมือนตอนที่ทำคลิปเมื่อตอนบ่ายนะครับ เราจะลุยแพ็คกันเดี๋ยวนี้แล้วครับ ครับ ถ้าเราเป็นคนรอบคอบสักนิดหนึ่งเวลาแพ็คของนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำคือส่วนใหญ่คนจะมองข้ามนะครับ ก็แค่แพ็คไปแล้วก็ส่ง แล้วก็วัดดวง หม้อแปลงถูกยึดด้วยน็อตอย่างแน่นหนาแล้วก็จริง แต่แอมมันหนักมาก เข้าใจใช่ไหมครับ แอมมันหนักมาก มีน้ำหนักมหาศาลใหญ่มากนะครับ ถ้ามันโยนหรืออะไรเนี่ย อาจจะหลุดออกมาได้เลย ทีนี้ถ้าเราไม่กันกระแทกไว้ให้หนาเนี่ย ถ้าหม้อแปลงมันหลุดออกมาถามหน่อยครับ มันจะกระแทกโดนลำโพงได้ไหม โดนดอกลำโพงผ้าลำโพงดอกตรงนี้ไว้ขาดได้เลยนะครับ อันตรายครับ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือ ต้องปกป้องตรงตรงหม้อแปลงก่อน เพราะมันอาจจะหลุดกระเด็นออกมาได้นะครับ พวกขนส่งมันยังไงเขาก็โยนอยู่แล้วครับ ไม่ต้องกลัวหรอก ไม่มีหรอกเขาจะไม่โยน แต่ถ้าเราปกป้องไปดีมันก็จะกระเทือนน้อยหน่อยเท่านั้นเองครับ อ่า สมมติมันหลุดมามันจะยังโอเค มันก็ยังโอเคอยู่ในสภาพที่โอเครับได้อยู่ เดี๋ยวอาจจะเอาสกอตเทปยึดตรงนี้หน่อยแล้วกัน ผมตัดสินใจอย่างนี้ดีกว่าครับ ผมจะเอาแผ่นใหญ่เนี่ยพอกทั้งลำโพงนี้ให้หมดเลย ด้านหลังนะครับ ไม่ต้องกลัวครับ มันเปลืองการกระแทกหน่อยครับ แต่มันปลอดภัยนะครับ แอมพวกนี้มันหา มันมีเงินก็หาซื้อไม่ได้นะ ไม่มีขายแล้วนะครับ แล้วยิ่งสภาพดีๆใช้งานได้เนี่ย ถึงจะใช้งานได้ร้อยไม่ร้อยขอให้มันใช้งานได้เนี่ย ได้เสียง reverb กับเสียง fuzz ก็เกินคุ้มแล้วครับ ผมจะพอกไปแบบนี้เลยนะครับเนี่ยด้านนี้มีอะไรสติ๊กเกอร์อีกอะ โอ้โหสติ๊กเกอร์เดิมๆที่เขา คิว ซี เขายังอยู่เลยครับ อ่าผมพอกไปแบบนี้เลยนะครับ นะกันลำโพงไปหน่อย ถึงมันจะไม่ได้มากมายแต่ว่ามันก็ยังดี เพื่อความชัวร์ครับเดี๋ยวมาแพ็คด้านหน้ากันครับ ครับทีนี้ผมก็เอากระดาษแข็งๆนะครับยัดปิดตรงนี้ไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อความปลอดภัยของด้านหลังนะครับ มันเป็นช่องโอเพนนะครับ เอาละมาแพ็คตัวแอมกันครับลุย ครับในรอบแรกก็เบาๆไปก่อนนะครับสองทบ ผมใช้การกระแทกของใหม่มือหนึ่งนะครับ เพื่อจะให้ได้การกระแทกที่สมบูรณ์นะครับ มันจะเด้งถ้าใช้รีไซเคิลมันจะ มีประโยชน์แล้วครับอันนะครับ มันจะยังไม่แน่นมากเดี๋ยวจะพอกเฉพาะที่นะครับ นะครับ อันนี้จะแพ็คยาก เพราะว่ามันหนักมากโอกาสที่มันจะโยนหรือว่าวางลงแรงๆร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน ลุยกันต่อครับ ต้องรอบคอบ ครับแอมใบนี้ผมจะเน้น ที่ก้นก่อนนะครับ จะเอาก้นให้หนาเพราะว่าผมจะพยายามเขียนลูกศรชี้แบบนั้นครับ ให้เขาวางตั้งขึ้นนะครับ แอมก็จะกระทบเทือนน้อยที่สุดนะครับเขาน่าจะวางตั้งขึ้นอยู่แล้วเพราะกล่องมันใหญ่เราต้อง คาดคะเนอย่างเงี้ย ถ้าเขาวาง นอนเนี่ย มันจะทำให้พื้นที่เหลือน้อยใส่ของอย่างอื่นได้น้อย เขาต้องวางตั้งขึ้นอยู่แล้วครับ เพราะว่า มันจะได้วางของอีกได้เยอะนะครับกล่องใหญ่อย่างเงี้ยเขาไม่วางนอนหรอกมันจะเกะกะ แต่ถ้าวางนอนเขาจะวางเขาต้องวางทับใช่ไหมครับ ของจะพังเขาต้องวางตั้ง ก็ต้องคิดว่าแบบนั้นนะครับ เดี๋ยวลองดูกันครับว่าจะแพ็คอะไรต่อกันดีครับ ต่อไปผมจะมุ่งเน้นปกป้องปุ่มปรับด้านบนทั้งหมดนะครับ ด้านบนหัวนี่ครับจะมีปุ่มปรับใช่ไหมครับ พวกนี้จะเป็นความสวยงามของแอมด้วยนะครับ แล้วมันน่าจะหาน็อตยากด้วย ผมจะโปะหนาๆแบบนี้ เข้าไปที่ตรงปุ่มก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไล่โปะทีละอันที่มันสำคัญนะครับ ต้องใส่ใจครับ นี่ครับ ผมปกป้องด้านบนเรียบร้อย กดลงไปไม่โดนปุ่มแล้วล่ะ หนาสักขนาดนี้ เดี๋ยวจะปกป้องตรงนี้ต่อครับ ตรงด้านผ้านี่สำคัญมากนะครับ ถ้าโลโก้หักมันจะไม่สวย โอเค ลุยตรงนี้ต่อครับ นี่เป็นด้านหน้าที่มียี่ห้อนะครับ โลโก้ ELK ผมจะใช้หนาขนาดนี้เลย รับปกด้านหน้าแค่ครึ่งเดียวนะครับ เพื่อที่จะถ้าให้มันหนานะครับ เดี๋ยวจะโปะอีกฝั่งตรงนี้นะครับ ไม่งั้นมันหนาไม่พอ โอเค นี่ครับหนาอย่างนี้เลย กระแทกผมใช้ม้วนใหญ่ๆแป๊บเดียวหมดครับ อ่า จัดการไปครับ ลุย ครับด้านหน้าทีนี้ก็ซีกฝั่งนี้ก็ทำเช่นเดียวกันครับ หนา เราโปะ โปะนะครับไม่ใช่โปะเอาละครับ เอาให้หนาปึกๆไปเลย ไปกันต่อครับผม ครับมาดูด้านหน้าของแอมกันครับ ตอนนี้หนาจน โอเคแล้วครับ นะครับ เพราะลังเราก็หนาด้วย น่าจะปกป้องได้สบาย นะครับ ไปต่อครับ ด้านล่างพอใช้ได้ เดี๋ยวค่อยว่ากันทีด้านข้างครับ ไปลุยด้านข้างกันต่อครับ ครับ ด้านข้างตรงนี้ผมถือว่าผ่านแล้วครับ หนาแล้วไปลุยด้านหลังครับ ครับผมด้านหลังฝั่งแรกนะครับนี่ครับ พับหนานะครับเห็นไหมครับแตกต่างเลยเห็นไหมฮะ จะครอบคลุมมาถึงด้านข้างอีกข้างเลยนะครับนี่ เท่ากับว่าด้านหลังกับด้านข้างจะอยู่ด้วยกันนะครับอ่าเหลือเอ็กซี่เลยตรงนี้ครับผมลุย ครับนี่คือด้านหลังครับเต็มพื้นที่แล้วยอดเยี่ยมครับด้านข้าง นะครับด้านหัวนี่หนามากไม่ต้องกลัวเลย นะครับด้านหัวนี่หนามากๆครับเดี๋ยวกระแทกอีกนิดนึงด้านข้างนี่ก็หนามากแล้ว เอาละเหลือด้านท้ายอีกด้านเดียวว่าเราจะลุยต่อไหมอีกสักนิดนึงด้านท้าย โอเคลุย โอเคครับนี่คือด้านท้ายที่เราตั้งใจจะวางเป็นแนวตั้งนะครับก็คือด้านก้นของแอมนะครับหนามากแล้ว ด้านนี้ด้านหลังนะครับไม่มีลูกศรแสดงว่าด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่ผมจะกระดาษแปะอีกชั้นหนึ่งกับด้านหน้านะครับ ด้านข้างโอเค หนามากไม่ต้องห่วงเลยครับ หนามากการกระแทกหมดเป็นม้วนๆนะครับ ไม่ต้องแปะกระดาษแล้วก็ได้เอาอยู่แล้วล่ะ โอเคเอาขึ้นมาตั้งเลยครับ เอาละครับระวังนอนอย่างนี้แล้วเอาด้านหน้าขึ้นนะครับ ไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวเราจะบังคับให้เขาวางตั้งจะปิดที่อยู่ด้านบนให้เขาวางตั้งให้เรา ไปครับ หากระดาษแปะข้างหน้านี่ดีกว่า นี่ฟอนต์ด้านหน้านะครับ ด้านหลังก็แน่นพอแล้วเดี๋ยวด้านหน้าเอานี่อีกแผ่นนะ อ่าโปะไปอีกแผ่นหนึ่งนี่ bubble อย่างดีนะครับ bubble อย่างดีโปะไปอีกแผ่นแล้วกันซับไป นี่ครับจัดไปครับด้านบน bubble อีกชั้นหนึ่งหนาสุดๆแล้วปิดฝากล่องกันดีกว่าครับ อ่า ไปครับไปครับ ด้านหน้าของแอมเนี่ยผมวางกระดาษทับเข้าไปอีก สามสี่ ชั้นหนาๆเลยนะครับเพื่อจะปิดแบบนี้ เพราะว่าเราก็ต้องเดาใจเขาอะครับเขาอาจจะไม่วางตั้งแล้วเพราะกล่องนี้มันกล่องใหญ่รางมันใหญ่ถ้าวางตั้งจะกินพื้นที่หรือเปล่า นะครับให้เขาวางให้เขาวางเอาหน้าขึ้นดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยววาง นอนเดี๋ยวดีไม่ดีไปโดนปุ่มแล้วด้วยปุ่มปรับแล้วอะ ให้เขาวางนอนอย่างนี้ครับแต่เดี๋ยวเขียนว่าห้ามวางทับแล้วเราก็กันไปด้วยแบบนี้ เอาละแพ็คเต็มที่แล้วครับพระเจ้าช่วยลูกด้วยขอให้ทุกอย่างปลอดภัยครับ ดูแลด้วยใจครับผม ครับกล่องของ แอม ELK นะครับสรุปผมจะให้เขาวางแบบนี้นะวางเป็นแนวนอนนะครับตรงนี้ก็คือด้านหลังของลำโพงนะครับที่ผม fix ให้เขาวางแบบนี้ด้านหลังผมใช้การกระแทก แพ็คด้านนอกกล่องด้วยนะครับ ต้องการให้เขาวางแบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเอา แล้วก็นี่ครับพลิกมาก็นี่คือด้านบนของกล่อง นี่ครับ อ่ามีการกระแทกรอยอีกชั้นหนึ่งแล้วก็นี่คือด้านบนนี่คือด้าน front ของหน้าลำโพงเลยครับ เขียนว่าห้ามวางทับแต่เขาจะวางทับก็ต้องแล้วแต่เขาครับ ผมพยายามให้มันนูนไหมรูปทรงให้มันวางทับยากนะครับแล้วก็ตรงนี้กันไว้หนาแล้วโอเค ทำดีที่สุดแล้วครับ ขอให้โชคดีครับผม เดี๋ยวนำส่งวันจันทร์ครับผม ครับผมสำหรับ แอมป์ ELK สรุปผมวางเป็นแนวนอนนะครับ เพราะแอมมันสูงใหญ่มาก ถ้าเราไป fix ให้เขาวางแนวตั้งเหมือนที่แหวนเคทเนอร์ น่าจะล้ม น่าจะไม่ไหว แอมใบใหญ่มากนะครับ แพ็คอย่างแน่นหนานะครับ แน่นหนา แล้วก็เขียนไว้ว่าอย่าวางทับ แต่เขาไม่รู้เขาจะเมตตาไม่วางทับหรือเปล่า แต่ไม่ต้องกลัวเราลองไว้หนาปึ๊กเลย พรุ่งนี้ส่งสองใบนะครับ จากศรีสะเกษไปเพชรบุรีนะครับวันจันทร์นะครับศรีสะเกษไปเพชรบุรีนะครับสองใบนะครับ ขอบพระคุณมากครับ ดูแลด้วยใจครับ